ทุกคนเกิดเรื่องแล้วครับ คือพวกเราอ่ะอยู่บนถนนแล้วลูกก็ร้องด้วย ตอนนี้คือพวกเรายางแตกครับผมยางมันแบนอย่างนี้เลยทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอประกันอยู่ ตอนนี้ขอบคุณน้องเจนมากๆเลยนะ เจน thank you มากเลยนะ
โชคดีว่ามันอยู่ใกล้ออฟฟิศ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ออกไปข้างนอกกันไหมล่ะ
ฮะ ออกไปข้างนอกใช่ไหม มาค่ะมาค่ะมาค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะได้ดับเครื่อง โอ้ยตายตายตายรถยางแตกแบบแตกแบบสนิทเลยอ่ะ เหตุคือวันนี้เราจะไปซื้อของไหว้เจ้ากัน แล้วเราก็ยังซื้อของไม่หมดเลย เป็นความโชคดีคือพี่เจนอยู่ออฟฟิศพอดี ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะ แต่คือรถเราเนี่ยมันไม่มียางอะไหล่ครับทุกคน เดี๋ยวนี้รถสมัยนี้มันจะเป็นรถที่มันไม่ใช้ยางอะไหล่อ่ะ คือรถเราอ่ะมันใช้ run flat run flat หมายถึงว่ามันยางที่มันแตกปุ๊บมันขับต่อไปได้ แต่พอเนี้ยคือตอนนี้รอประกันแล้วกัน
เราต้องขอบคุณเบนซ์ธนบุรีนะ
โอ้ยเขารู้ทันทีเลยนะว่าพี่ยางแตกอ่ะ ยางมันแบนอย่างนี้เลยทุกคน
ลงรถมาลงรถพี่เจ
ของไหว้เจ้ายังซื้อไม่หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่ออกไปซื้อกลางคืนกันได้มั้งฮ่าแย่เลย แบนแต่อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบใช้ยางแม็กใหญ่นะ มันเกี่ยวกับแม็กเพราะว่าพอขอบแก้มยางมันแคบเนี่ยทุกคน แก้มยางมันจะแคบอย่างเงี้ย มันเป็นทรงสปอร์ตอะยางมันกระทบกระเทือนง่ายอะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเราแตกมาหลายรอบมากเลยเนี่ย แต่ว่าครั้นจะก็แลกกันความสวยงามความเปราะบาง ดูอะไรอ่ะหนูดูอะไรอ่ะ เจนอะไรลูก
มองหน้าเจนอ่ะ
ออกมองหน้าเจน อ่ะเรามาแนะนำแล้วก็รีวิวลูกสาวในวัย9 เดือนใน
อ่ะ
นอกบ้านกันดีกว่า สิ่งหนึ่งที่เขาอยากทำทุกวันคือการเล่นของเล่น ในห้องของเขาครับ
ใช่
เขาคิดถึงของเล่นมาก แล้วตอนนี้สิ่งที่เป็น activity หลัก นอกจากเล่นของเล่นคือการปีนครับผมก็จะปีนทุกอย่างปีนแม่ปีนพ่อ
ต้นไม้เนี่ยอยากต้นไม้
คืออยากปีนไปหมดเลย
แล้วก็อยากเดินอยากจะพูด
อยากเดิน อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อยากกินพ่ออ่ะ
หยิบนมพ่อ
เขาเป็นคนที่มีความชัดเจนคือเขาชอบนิทานมากอ่านทีเป็น10 รอบอ่ะแล้วก็ชอบสัตว์มากไก่นกหมาเนี่ยชอบ
<laughs> อีกแล้ว และอีกหนึ่งสิ่งนะครับ คือความอดทนของเขาเมื่อกี้ยางแตกนะครับ ไม่ตกใจเลยเมื่อกี้ก็กลัวเขาตกใจเหมือนกันเพราะว่าคือเสียงมันดังตับขึ้นมา แต่ว่ามันเป็นตั้มเบาๆอ่ะ
อยากได้ต้นไม้เหรอ
ง่วงแล้วสิสตาร์ทเครื่องนอนในรถไหม เขาเชิดสิงโตวันนี้เชิดลูกสาว เขาชอบอะไรทำนองนี้
ไปค่ะ อะไรอะไร
อะไร
มาแล้ว
มันร่วงลงมาจากข้างบนมาดูนี่มาดูนี่สายตาเขาเวลามองพ่อเขาเป็นอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้พ่อเป็นไรอ่ะคือดูเหมือนประมาณแบบว่าอะไรอ่ะไม่มีใครเขากลัวหรอกของแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันมาแล้วทุกคน คือในประกันของที่พี่ทำเนี่ยที่เบนเนี่ยเนาะเขาก็จะมีรถมารับด้วยรถเนี่ยจะมา ยกรถเราแหละกลับบ้านเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนยางที่บ้านเราเลยนะทุกคน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วโอ้โหดีใจมากเลยมาเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงอีกนะเขาน่าจะบิดมาอย่างแรงขอบคุณมากๆครับพอดีบ้านเราก็มีลูกเล็กอะเนาะคือจริงๆพี่อาจจะไป ซื้อของไว้เจ้ายางแตกซะก่อนครับแล้วก็ตอนนี้ก็ น้องเขามา ดูแลเรื่องของประกันภัยให้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ภาวนาเลยทุกคนถ้าสมมุติว่า แม็กเกิดแตกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราแบบไม่ได้ใช้รถอีกนานเลยอะต้องกลับไปที่ศูนย์แล้วก็เคลมแม็กคือพี่เคยแตกมาแล้วแล้วแบบใช้เวลานานมากเบื่อเลยอะบางคนรอ3 เดือนเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องให้แบบสั่งผลิตแค่ชิ้นเดียวแมวเอ้ย นี่รอยแมว <laughs> แมว แมวที่บ้าน รักแมวนะยกเว้นตัวเนี้ยคือตอนนี้เท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่ก็คือเดี๋ยวเขาจะดูค่า ชดเชยความเสียหายต่างๆก่อนแล้วถึงจะเรียกรถสไลด์มาซึ่งพี่ก็ไม่เคยแบบเกิดเหตุเราต้องเรียกรถสไลด์มาเลยเพราะว่าไปแซวคนอื่นเขาในเน็ตเยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นั่นแหละก็อาจจะใช้เวลาอาจจะต้องรบกวนน้องเจนเฟิร์นแล้วก็น้องเฟลินกลับบ้านไปก่อนแหละเพราะว่าอาจจะค่ำเลย อาจจะหลายชั่วโมงเพราะว่ารถสไลด์อาจจะอยู่ในเมือง อ๋อนึกว่าจะเปิดตก
รอนานใช่ไหม
ฮะ
รอรถนาน
นานครับ
โอเคค่ะ
กลับเลยไหม
เอาไปค่ะค่ะกลับค่ะ
กลับเลยดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็อยู่ที่นี่กันต่อไป อยู่เพียงลำพัง ก็ถึงเวลา ส่ง โอ้พี่เจนขอบคุณจ้าไม่ได้พี่เจนแล้วแย่แน่พวกเรา อ้าวสวัสดี <laughs> สวัสดีทุกคนโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวพ่อโอ้ไปแล้วเดี๋ยวพี่เจนไปแล้ว
บ๊ายบายนะคะเฟลินบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนะคะ
พ่อกลับไงเดินจริงเดินได้นะอ๋อพ่อก็นั่งไปกับรถสไลด์ไง
บ๊ายบาย เดี๋ยวลองดู
เออ
เอา โอ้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 
คิดถึงพ่อเดี๋ยวพ่อตามไปเดี๋ยวพ่อตามไป
คิดถึงคิดถึง บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะลูกบ๊ายบายนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยสงสารเฟลินจังเลยทุกคนเขาติดพี่มากเลยฮะทุกคนครับเดี๋ยวพี่โบกรถให้ฮะ โอ้ เหลือเราเพียงเท่านั้น ก็รถมาแล้วนะครับผมรถสไลด์ครับผมมาแล้วฮะตอนนี้ต้องถอยรถนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องเอาหน้ารถขึ้นครับผม โอ้ได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับบ้านแล้วขึ้นรถเลยครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขึ้นรถได้เลย
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ไปเลยใช่ไหมมันไม่ไกลเนาะ
ใช่ครับได้เลยครับ
โอเคครับผมอยู่ตรงคนขับหรือว่าผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้ก็ได้ครับ
เอาแล้วทุกคนจ๋าเจ้าหน้าที่เขาให้เรานั่งบนรถได้เลยอะครับผมคือเรานั่งไปอย่างนี้เลยเทพจัด ใช่เราได้กลับบ้านเลยไงแต่ว่าห้ามโดนพวงมาลัยฮะแล้วก็ขึ้นเบรกมือให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วก็เปิดแอร์ได้เลย พระเจ้าโอ้พี่เฟิร์นน่าจะอยู่กับพี่ด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเฟลินงองแงแล้วเขาไม่ได้นอนก็เป็นประสบการณ์ที่ก็ถ้ามันเกิดขึ้นก็เราควรจะต้องทำอย่างนี้นะครับอันดับแรกคือเราก็ต้องเรียกประกันก่อนนะครับอันดับที่2เราก็ต้องใจเย็นๆนะครับผมรอแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่างว่ารถเราเกิดอะไรบอกสาเหตุนู่นนี่นั่นแต่ก็ต้องขอบคุณทางเบนซ์ธนบุรีพาณิชย์มากๆที่คอยโทรมานะครับเขาเรียกว่าอะไรอะลดความตื่นเต้นให้กับเราแล้วกันนะครับจริงๆมันมีปุ่มนี้ด้วยนะทุกคนจริงๆนะมันมีปุ่ม SOS ด้วยคือเราหรือจะ Mercedes มีก็ได้จริงๆ SOS ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ไหวจริงๆเราค่อยกด SOS แต่อันนี้ Mercedes มีเนี่ยมันก็จะโทรเข้าศูนย์เบนซ์แต่สุดท้ายเราก็ต้องมา คุยกับทาง Ergo UD ครับผมเป็นประกัน ของรถคันนี้ Ergo ดีจังเลยขอบคุณมากน้องพนักงานก็ดีมากๆเลยตอนนี้ข้างนอกเขาล็อกล้อฮะทุกคนเพื่อให้ยางมันอยู่ fix อะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาละเขาบอกว่าเราสามารถที่จะขับในระยะสั้นๆได้ยางที่มันบดกับแม็กเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับคือขับช้าๆขับสั้นๆระยะทางสั้นๆไม่เป็นไรครับเอาละครับลิฟต์ยกแล้วฮะ <laughs> เหมือนเล่นเครื่องเล่น นี่คือรถกับความชันประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะดึงขึ้นไปแน่นอน เนี่ยความชันประมาณนี้เลยเนี่ย ความ ทำไมดูเราตื่นเต้นวะ <laughs> เชื่อได้ว่าถ้าเฟลินอยู่ร้องไห้แน่นอนโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต กลัวนิดนึงนะพี่ขออนุญาตกลัวนิดนึงนะฮะคือตอนนี้ รถมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้คือแหงนมองหน้าบนฟ้าเลย ฮ่า เยอะ อ่ะ <laughs> แล้วเราก็ใส่เข็มขัดนิรภัยด้วยครับเพื่อความปลอดภัยอันนี้คือเขาน่าจะเป็นโคกับทางด้านประกันของเออร์โคแหละว่าเป็นแบบรถสไลด์เขาบอกว่าไม่จำกัดนะจำนวนครั้งในการใช้บริการเนี่ยไม่จำกัดความเจ๋งคือพนักงานที่เป็นรถสไลด์หรือรถยกเนี่ยบริการดีมากเลยพูดจาดีมาก ชมเลยถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าชมตรงๆเลยนะครับขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขอบคุณทุกคนที่ดูแล พวกครอบครัวเราทุกคนนะเพราะว่า ถ้าเกิดออกไปที่ถนนที่มันเป็นความเร็วสูงๆกว่านี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราจะ เจ็บไหมรถจะทรงตัวได้หรือเปล่านี้ไม่มีใครตอบได้เลยถ้าขึ้นอยู่กับความเร็วสูงๆขึ้นทางด่วนหรือขึ้นมอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาที่ขับ120ลงมาก็มันจะกลายเป็นว่าเราจะมีความเสี่ยงสูงนี่โชคดีครับที่ขับอยู่ประมาณ 40-50 เองเพราะว่า เราอยู่ใกล้ๆแถวๆบ้านไงแล้วโดยปกติคือเราก็จะขับช้าอยู่แล้วเฟลินเขาก็ใส่คาร์ซีทมันก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องความอันตราย นี่ เป็นการ ขึ้นรถสไลด์ครั้งแรกของ บ้านพวกเราเลยฮะเรียกว่าของชีวิตพี่เลยก็ได้นะแล้วเขาขับดีมากเลยอ่ะเขาขับช้าแต่มันก็หยุ่งๆเหมือนกันนะ นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่ Tesla ไม่มีนะฮะคือไม่ต้องมีใครขับหรือว่าตอนนี้เขามีแล้ว <laughs> เขาเรียกว่า autopilot ของแท้เพราะว่า pilot อยู่ข้างหน้านี่ เหงาอยู่งั้นนะปกติจะเป็นคนขับวันนี้ เป็นผู้นั่งแล้วก็แบบ บรรยากาศนี่คือต้องบอกว่าทุกอย่างจบลงด้วยความดีเอ็นจริงๆฮะ เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับวันนี้ไม่รู้จะขอบคุณอะไรขอบคุณทุกอย่างขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันที่ไม่มีใครเป็นไรแล้วก็ใจเย็นกับการเกิดอุบัติเหตุค่อยๆแก้ไขปัญหาไปนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเวลาเขานั่งรถสไลด์คือเขานั่งอย่างนี้กันหรือเปล่านะแต่ว่าแอบเวียนหัว <laughs> เวียนหัวพอสมควรเลย คือตอนนี้คือลงไปอย่างแรกก็น่าจะต้องอยู่อะไรนิ่งๆเฉยๆอ่ะมันจะอ้วกอ่ะแต่ว่าเขาขับช้ามากแล้วก็ขับสุภาพมากๆนะอันนี้คือมันไม่ได้เกิดจากเขาขับนะอาจจะแบบโชคสองเด้งอ่ะโชครถเราโชครถเขาด้วยซึ่งมันนุ่มมากเลยนะแต่พอเนี้ยมันยิ่งนุ่มมันอาจจะยิ่งแบบหลายๆคนอาจจะไม่เป็นแต่ว่า ขนาดขึ้นเครื่องบินเล็กๆน้อยๆพี่ก็เป็นละโค้งแบบเขาสามมุกบ้าง นะครับผม ลืมเปิดไฟไหมล่ะรู้สึกตกใจกับที่ยางแตกกลางถนนเหมือนกันนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเรื่องเล็กเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรามีลูกเล็กไงรู้สึกได้เลยว่าแบบการบริการที่มันทำให้เรารู้สึกหยุดความตกใจและความกลัวของทั้ง Mercedes-Benz ธนบุรีประกันเออร์โก้ที่แบบโอ้พนักงานดีมากชมเลยแล้วก็เนี่ยรถยกรถสไลด์เนี่ยครับคือพูดจาดีมาก ถึงบ้านแล้วทุกคน เอาละค่อยๆลงละ ค่อยๆลงละ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ เฉียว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  ก็ รถถึงบ้านเรียบร้อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราก็รอ เปลี่ยนยางแต่เปลี่ยนยางคงไม่ต้องดูอะไรกันแล้วเพราะฉะนั้นคือก็ เครื่องเทพมากเลย <laughs> เครื่องเทพมากเลยครับรถนุ่มมากเลย
อ๋อมันเป็นถุงลม
อ๋อแต่มันระทึกมากเลยครับตอนที่หน้ามันขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า <laughs> นี่คือเดี๋ยวเขาจะถอยรถเข้าบ้านเราก็คงไม่ต้องอ่านกันต่อละ เข้ามาในบ้าน ดูสิจ้าเอ <laughs> พ่อเข้าไปได้ไหม ได้ปะคะ เข้าด้วยได้ไหม เป็นไงวันนี้ได้ข่าวไปอยู่ในรถพี่เจนแล้วงอแงเหรอแล้วได้โบกมือ bye bye กับพ่อปะ bye bye เอาแล้วทุกคนเด็กเจอของเล่นละ เด็กเจอของเล่นละ เด็กเจอของเล่นมา bye bye ทุกคนก่อน bye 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 ทุกคนค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้พี่อิงด้วยนะครับวันนี้เหนื่อยมากเลยแล้วก็น้องเฟย์ลินแล้วก็แม่เฟิร์นพี่เฟิร์นของเราด้วยนะโอเค bye bye ครับ bye bye หน่อย bye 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 หน่อย bye bye